สวัสดีทุกคนพบกับช่อง Geeny Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทานข้าวแกงกะหรี่กันที่ร้าน coco ค่ะ ที่นี่เขาขายข้าวราดแกงกะหรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นหอยเป็นปลาหมึกเป็นกุ้งค่ะ เขาจะมีเมนูให้เลือกนะคะ เราก็สามารถนะคะ เลือกเมนูนะคะ ให้มันมา mix and match กับสิ่งที่เราชอบได้เลยค่ะ ข้าวราดแกงกะหรี่นะคะ ที่นี่เขาถือได้ว่าถูกการันตีนะคะว่าอร่อยมาก แล้วก็มีระดับความเผ็ดนะคะ ให้เราเลือกตั้งแต่น้อยปานกลางจนเผ็ดมากๆเลยค่ะ น้ำแกงกะหรี่ของที่นี่นะคะ เข้มข้นแล้วก็เครื่องเทศเนี่ยแน่นมากๆเลยค่ะ ของอร่อยบอกต่อแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Geeny Channel ด้วยนะ